เอาละครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเกมสมัยเด็กสมัยโคตร เรานะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำไก่ทอดกันนะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยชื่อว่า จิมมี่ <laughs> คิดแล้วไม่ออกจริงนะ ซึ่งถ้าผมจะ stream เนี่ยคือมันจะหยุดไปเองไงผมเลยไม่ stream เลย ไม่แบบทุกคนอร่อยมาก มีสูตรอะไรก็แบบ <laughs> เอามาได้นะฮะ แต่รอบนี้เราจะกินกับข้าว ไก่กินกับข้าวนะจ๊ะจิมมี่ จิมมี่บอกก็ไม่กิน กินข้าวก่อนแล้วค่อยกิน อร่อย เอาไปทำน้ำแตงโมให้จิมมี่กันดีกว่า จิมมี่บอกเยอะไปแล้ว กดมันลงมา เฮ้ย ลงมาหน่อยดิ เฮ้ย ปั่นทีละชิ้นสองชิ้นก็ได้ วันเดียวก็เต็มแล้วเหรอ นี่เดี๋ยวผมโชว์แตงโมอบให้ดูนะฮะ โอเคเรียบร้อย ปกคลิป ปกคลิปเขียนว่าอะไรดี ปกคลิปเขียนคำว่าอะไรดีนะ จิมมี่รู้ไหม ไม่รู้ค่ะ เสียงจิมมี่ น้ำนี่ อ้อมอ้อมอ้อม เดี๋ยวมาติดคอนะลูกกินน้ำซะ ผมลืมบอกนะ ลิงก์เกมอยู่ด้านล่างเลยเนี่ย ผมอาจจะคุยไม่รู้เรื่อง พูดไปพูดมานะ ตามภาษา เด็กเพิ่งเล่นเกม เด็กเพิ่งเคยเป็นสตรีมเมอร์นะ ร้อนๆอย่างงี้กินเข้าไปเลย อร่อยเฉย ขอเชิญลูกค้าคนถัดไปครับ ลูกค้าแซนดิสนั่นเอง เฮ้ย ไม่ใช่คุณลุงแซนดิส คุณลุงแซนดิส มึงบ้าหรือเปล่า อาลานกลับมาลุงคงจะล่องใหญ่ คุณไหมครับเพลง คุณนะ <laughs> เอามองหน้า มองหน้า หมดแล้ว กินเข้าไป เกมนี้ก็อาจจะสั้นๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำนอกจากทำอาหารนะ ใครที่มีสูตรอะไรเด็ดๆก็คอมเมนต์มาเลยนะ เดี๋ยวผมคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกแหละ ก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะชอบวันนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วบ๊ายบาย มันกดเองว่ะ เดี๋ยว เริ่มไม่ใช่ละ